ทุกคนครับวันนี้หน้างานเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ ก็บรรยากาศนะครับเล็กน้อยถ่ายให้ชมนะครับ อาจารย์กำลังคำนวณข้อมูลนะครับ
สวัสดีค่ะน้องพึ่งน้องแป้ง สวัสดีค่ะพี่ ผมคิดว่าหนูตื่นเช้านะพี่เช้าปกติขยันจริงเลยนะคะ ก็ตอนเช้าลูกค้าเยอะนะครับแต่จะรับน้องนักเรียนอีก อยากกินอะไรก็ให้เลย
งานอยู่ในซอยเล็กๆนะครับ มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ด้านในนี้ เราเจอหลักอยู่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอหลักที่ดินนะครับ ก็ยังมีด้านโน้นอีกตัวเลยนะครับ งานนี้เราก็ ดูแบบสำรวจนะครับ แล้วก็ขุดหาเอา มันเดินไปไหนแล้วครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป ไม่ขยับแล้วมันมาตรงนี้นิ่งไปเลย โอ้หาไม่เจอแล้วไม่รู้ไปไหน มาออกมา ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ ไม่ทันเห็นว่ามันตัวอะไรเมื่อกี้ที่มันวิ่ง อยู่ อ๋อไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผลไม้ป่า เมื่อกี้ของข้าวไปแล้วนะกินข้าวไปแล้วครับเดี๋ยวพาไปดู ผลไม้หวานๆกันครับ นี่ ผลไม้ป่าปะเนี่ย โอ้ย มันยังไม่โตเต็มที่อ่ะ ลูกยังเล็กอยู่เลย ลูกเป็นแบบนี้ หวานหวาน โอ้ย เปรี้ยว ไม่หวานนี่หว่า
ผลไม้หวานหวาน
ข้างในมีสนามมวยด้วยนะทุกคน จบงานแล้ว ได้เวลาเก็บของแล้วนะครับ เสร็จงานแล้วทุกคน กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านเสร็จงานแล้ว อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ สงสัยตรงไหนพูดคุยกันนะครับถามได้ คนใหม่ก็ subscribe นะครับขอบคุณครับ